สวัสดีจ้า สวนธัญรัตน์และปริชาติจ้า มื้อนี้ละสิพามาเฮ็ดเมนูหมกไข่จั๊กจั่นจ้าพี่น้อง ไข่จั๊กจั่นที่รัฐไปหามาล่ะจ้า ผู้ใดอยากรู้ว่าวิธีการหาไข่จั๊กจั่นหาแบบใดก็เข้าไปเบิ่งในช่องได้เด้อจ้าพี่น้อง รัฐสิมีคลิปพาไปหาไข่จั๊กจั่นจ้า หลังจากหามาได้แล้วจ้าพี่น้องก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ส่ำนี้ก็แล้วคาบข้าวเด้อจ้าพี่น้อง ไข่สองไข่ก็แล้วคาบข้าวจ้า ได้มาแล้วเราก็มานำใส่ใบตองก่อนจ้า หมกใส่ใบตอง พี่น้องรัฐขอฝากจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าล่ะจ้า พร้อมแล้วก็ไปหมกเลยจ้าพี่น้อง ห่อหมกเด้อจ้าพี่น้อง
วิธีหมกไข่จั๊กจั่น หมกก่อน เอาใส่ละ เอาแนวคัดเอามาไว้นี่เอาไปใส่แล้ว ไปตั้งไฟ หมกแก๊สก็ได้จ้าเฮ็ดไฟอ่อนๆ เพราะมันสุกง่ายอยู่ ใบตองนั่นล่ะ หมกนั่นล่ะไฟอ่อนๆแป๊บเดียวก็สุก
ไข่จั๊กจั่นมันสุกง่ายจ้าพี่น้องก็เลยหมกแก๊สจ้า หลังจากหมกแล้วก็มาแกะเบิ่งจ้าสุกแล้ว
เย็น
ไปแซ่บแต่ว่า
มาใส่จาน
พูดละ
เอาว่าหมดใบตอง
สามใน
แซว่าหมกอันนั้น
ผู้ละสามในใบเดียว
อีหลีเขาปันยังไง
สบาย
ใส่เบลองดู
เดี๋ยวแม่ละสิบายให้เบิ่งได้อจ้าพี่น้อง
วิธีกินอันใบไข่จั๊กจั่น
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้เขาก็ วิธีกินนั่นใบไข่จั๊กจั่นได้จ้าไข่ซ้ำนี่ก็ได้เข้าคำบักใหญ่พุ่นเด้อจ้าบ่เปลียง
กินอิ่มเลยบัดนี้
ไข่เด้มันเฮาก็ อันบีบด้วยกันก็ไข่มันก็ออก
อืม
เหลืองคือสีบักตูมนี่ล่ะ
อืม
เฮ็ดเด็ดไปตองไม่เลย จะมาวางถ่ายรูปสีเหลืองๆ
เดี๋ยวเราไปต่อ
บ่กินติ
กินอยู่ ลองกิน
<laughs> บาดนี้เฮาเนียงใส่จังซี่แล้วเฮาก็มากินตัวจ้า
ฮะ
ยังไงรสชาติรสชาติ
มันเป็นจั่งใด มันสิออก
มัน หอม มันหอมอร่อย
หอม
แซ่บนะ
มันจะออกหอมๆ
เอาเรื่อง
สีเหลืองๆ
มันสิออกความมัน ความหอม อร่อย อร่อยกว่ากินไข่ ไข่พุ่นล่ะจ้า
จ้า ลองไปกินเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง พ้อไข่จั๊กจั่นก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
อ๋อ มาสิหลาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จ้า ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และนำเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
นะ เอาไปกินพ่อ